สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกัน แต่อาจจะยาวสักหน่อยหนึ่งอาจจะต้องแบ่งเป็นสองตอนนะครับ คือก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ที่เป็น ข่าวกันดังมากในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ ก็คือเรื่องของรัฐสภากับ ศาลรัฐธรรมนูญครับ มีมีประเด็นข้อถกเถียงกันเรื่องของการใช้อำนาจว่าเป็นการ check and balance หรือเปล่า เป็นการตรวจสอบถ่วงดุลกันหรือเปล่าระหว่างสองอำนาจอธิปไตย คือศาล และสภานะครับ ฝ่ายนิติบัญญัติกับ ฝ่ายตุลาการ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีประเด็นที่ต้องให้เราพิจารณากันแบบแบบ คงจะต้องมีการอภิปรายถกเถียงกันอย่างกว้างขวางมากเรื่องนี้ แม้ในหมู่ของนักวิชาการเองก็ดี หรือนักกฎหมายเองก็ดี และแม้กระทั่งนักการเมืองนะครับ ประชาชนทั่วไปก็สนใจเรื่องพวกนี้ แต่บางบางท่านอาจจะไม่ไม่ไม่เข้าใจละเอียดพอ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมก็เลยอยากเอามามาคุยให้ฟังว่าเรื่องอำนาจหน้าที่ของรัฐสภากับศาลรัฐธรรมนูญในโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีประเด็นปัญหาเมื่อต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ คือเรื่องของการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งไปยัง รัฐสภา เพื่อให้ ชะลอเลิกการ ดำเนินการตามวาระสามของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ คือ เป็นที่ยอมรับกันนะครับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยได้กำหนดว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้เป็นเด็ดขาดมีผลผูกพันรัฐสภา แต่รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้กำหนดนะครับว่าคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาดมีผลผูกพันรัฐสภาหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัฐสภาจะตัดสินใจหรือปฏิเสธหรือ หรือจะปฏิบัติตามคำสั่งของศาลหรือไม่นั้น รัฐสภาเองก็จะต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญอย่างน้อยที่สุดก็สี่มาตราด้วยกันนะครับ เช่นในมาตราสามวรรคสองเนี่ยซึ่งบัญญัติว่าทั้งรัฐสภาและศาลเนี่ยต่างต้องปฏิบัติหน้าที่ตามหลักนิติธรรม คือคำว่าหลักนิติธรรมเนี่ยก็เป็นที่รับรู้ทั่วไปนะครับว่าต้องอยู่บนพื้นฐานอะไรนะครับ ในขณะเดียวกันก็มาตราหก ก็บัญญัติว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ กฎหมายอื่นจะมาขัดแย้งไม่ได้ และในมาตราที่สามที่ศาลที่รัฐสภาจะต้องคำนึงถึงก็คือมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดอนุห้านะครับ ซึ่งบัญญัติให้ รัฐสภามีหน้าที่ต้องพิจารณาการแก้ไขวาระที่สามเมื่อพ้นสิบห้าวันหลังเสร็จสิ้นการพิจารณาวาระที่สองนั่นหมายความว่ารัฐสภาเองเนี่ยมีระยะเวลาอยู่ภายในสิบห้าวันนะครับที่ต้องดำเนินการวาระสามแต่วันนี้ก็ล่วงเลยมาจนจน ไม่จนไม่จนไม่แน่ใจว่าเรากำลังทำขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับ และอีกมาตราหนึ่งคือมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองซึ่งบัญญัติว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย โดยไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอำนาจมอบหมายหรือความครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติตามหน้าที่และต้องปฏิบัติหน้าที่โดยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของปวงชนชาวไทยโดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับ อันนี้คือถ้าเราพิจารณาว่าถ้าหากมันมีการปฏิบัติตามคำสั่งของศาลดังกล่าวเนี่ย ก็จะมีผลเป็นการยอมรับการใช้อำนาจที่ขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ก็ ก็ทำให้การดำเนินการอย่างนี้เนี่ยจะขัดต่อหลักนิติธรรม ทั้งโดยศาลและรัฐสภาเป็นการละเมิด กำหนดเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้สิบห้าวันนะครับ รัฐสภาเนี่ย จริงๆแล้วจึงต้องมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่จะปฏิเสธคำสั่งคำสั่งดังกล่าวได้ นี่ครับคือตอนแรกที่ที่มาพูดให้ฟัง ต่อไปเราจะคุยกันเรื่อง ตอนที่สองของรัฐสภากับศาลรัฐธรรมนูญ ในคราวหน้าครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ